ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ปอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาปองค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่ปองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ยินว่าเพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึงล่ะค่ะท่านผู้ชมก็มาติดตามเป็นครั้งแรกคลิปแรกเนาะค่ะเนาะจังใดก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะว่าคุณแม่นี่เพิ่นสิฝันจังใดค่ะท่านผู้ชม เป็นจังใดคุณแม่งวดนี้ฝันว่าจังใด
โอ้ย หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากงานศพแม่มาก มานอนเนาะ
ค่ะ
ก็ฝันฝันว่าถ้าแม่ผู้เพิ่นสิไปนี่ล่ะผู้เพิ่นไปนี่
ค่ะ
อ่าเพิ่นตกคลองเพิ่นกิ่งขลอมขลอมลงคลอง
อืม
ก็เลยได้เอามือข้างนี่ล่ะสาวเพิ่นดึงเพิ่นไว้ยันเพิ่นตกลงไปเลิกดึงเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บ่ขึ้นแล้วเจ้าของก็เมินเมินผัดว่าตีนน่ะไปค้ำค้ำตอไว้มันสิมีตออยู่อันหนึ่ง
อืม
ดำๆอยู่ในน้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
พอติมๆน้ำตีนไปจังอยู่หันบ่ลง แต่ว่าถ้าแม่นั่นนะเพิ่นลงไปผู้เดียว เออมือข้างนี่ล่ะสาวเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เออสาวจังได๋ก็บ่อยู่ขัวจังได๋ก็บ่อยู่
ก็หลุดลงไปเลย
เราหลุดไปเลย ที่แรกเราก็ดึงอยู่ เราดึงอย่างไรลงไปน้ำหลัก
อื
โอ้แล้ว
เออ
ค่ะ
ดึงดึงมืออยากให้ลงไปนำ
มค่ะ
แม่น
ในความจริงมันเฮาอยากเอาเพิ่นขึ้นเพิ่นนั่นอยากได้เฮาไปนำ
มันก็บ่ เออ เพิ่นปัดเพิ่นปัดดึง
ค่ะ
แต่ว่าดึงแล้วก็หลุดก็เลยบ่
บ้านนี้
แล้วรุดเออ
ได้ไป
คนหัวลุก
เพิ่นปัดรุดมือขัวจังได๋ก็บ่อยู่สาวจังได๋ก็บ่อยู่เพิ่นปัดรุดมือลงไปเพิ่นก็ไปทั้งยิ้มทั้งหัว
อืม อืม
หัวเตอะหัวเตินอยู่
แต่ว่าหม้องหั้นมีน้ำบ่คะ
มี
อ๋อน้ำห้วยเนาะ
มีนะ มีนะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่
เพิ่นบ่มีชีวิตอยู่แล้วเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะเพิ่นไปแล้ว
เพิ่นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
ถ้าบ่มีโตนั่นก็คือสิลงไปนำกันเนาะ
ก็สิลงไปนำกัน
เพราะว่าเพราะว่าเหยียบตอไว้
ก็สิมิดไปเลย เหยียบต่อไว้
อืม
ค้ำไว้
ค้ำไว้เนาะ
ค่ะ
ค้ำให้ให้เฮาดึงเออ
ยึดไว้เนาะเอาตีนยึดไว้
ให้ดึงให้เอามือเนี่ยดึงยึดเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ยึดพอเป็นแห้งยึดไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่อยู่
แต่ว่าก็ซอยบ่ได้
ว่าบ่ได้
ตกลงไปเลย
ตกลงไปเลยเพิ่นตกลงไป
ค่ะ
ก็ไปไปแบบม่วนเพิ่นน่ะหัว
ค่ะ
อืม
เติหัวเตินไป
โอ
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตโดน
้
ไปเลย
แล้วบ่
ที่โดนยังกับแม่นี่วันก่อนนี่เด้
อ๋อค่ะค่ะ
แม่ย่าน่ะแม่
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นเสียชีวิตประมาณวันก่อนค่ะเนาะ
ค่ะ
ไว้นี่ได้เดียวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็
เพิ่นก็ไปแบบม่วน
ได้ไปแล้วไปแบบม่วน
อายุเพิ่นก็ซ้ำกันกับพ่อบาทนี่ล่ะเก้าสอง
ค่ะ
อืม
เก้าสิบสอง ปีเนาะ
เก้าสิบสองปี
ค่ะ
อายุ
เก้าสิบสอง
แม่น่ะผู้ไปน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอานั้นอานั้นได้จักปี
ไอ ห้าสิบสี่
อืมห้าสิบสี่
อืม
ห้าสิบสี่
ปี อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุ
เพราะว่า
คุณแม่นำก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นได้ดึงเนาะ แต่ว่าดีที่บ่หลุดลงไปเนาะ
มันก็หามือหาคือกัน
ค่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ดึงมา
มือไปดึงยึดเนาะ
สาวสาว
หรือว่าตีนก็ไป
หาคือกัน
กับเป็นตัวยึดคือกันเนาะ
เป็นหา
โดยยึดอืม
เพราะว่า
ค่ะโดยยึด
พ่อโตเด้
ค่ะ
ได้ยึดไหวเด้เนาะ
ได้ ได้เอาตัวยึด
ยึดไว้ค่ะ
ได้ยึดตัวนี้ไว้
เหยียบบ่ให้ไหลเนาะ
แม่น
ค่ะ
ห้าห้าสี่
บ่ให้ไหลไปไส
ก็ได้เนาะ เอาใส่กับอายุเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วแต่สิพิจารณาเบิ่ง
สี่ ค่ะ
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 เพื่อ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันเนาะ
ให้เพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ
ค่ะ
ฝันจั่งซี้
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวทาง
ค่ะ
แต่ว่าก็พอหลังจากเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็ฝันเห็นเพิ่นอีกบ่คุณแม่
ก็ฝันเทื่อเดียวนั่นล่ะ
ฝันเทื่อเดียวก็คือแล้วเลย
แล้วเลยบ่มาอีกจักเทื่อ
แต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นยิ้มไปแบบม่วน
ยิ้มไปแบบม่วนเลยล่ะหัวแฮหัวแฮนไปเลยเนี่ย
หัว โอ
ค่ะเพราะว่าถึงเวลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออ้
ค่ะ
ก็สิลงน้ำปานใดก็ยังหัวอยู่นั่นนะ
เลิกบ่อน้ำที่เพิ่น
อืม
จักแล้วมันก็สิเลิกอยู่ทันทีเพราะเพิ่นตกลงไปเนาะ
เนาะค่ะ ค่ะ
จมวึบเลยบ่
ไปมิ่งๆๆๆมือเพิ่นก็ยังสิกระแด่กระแด่อยู่จั่งซี้น
โอ
มือ
ะ
้
มือมือครั้งหนึ่งสี่ขึ้น
แม่นข้างที่จับนี่ล่ะข้างที่ดึงกันนี่ล่ะยกจั่งซี้ติล่ะ
มือยกขึ้นบ่
พ่นน้ำออกเลย
พ่นน้ำออกมา
คนก็จมไปทีละเล็กทีละ
อ๋
โอ้แสดงว่า
น้อยทีละเล็กทีละ
อ
ยกบอก
น้อยไปจั่ง
ต่ำ
แล้วว่า
ซี้นะ
ลงเรื่อยต่ำลงเรื่อย
แม่น
อืม
ห้านี่มา
หานี่มาเนาะ
ค่ะ
เผลอๆจมลงไปนี่ก็คือตาย คุณแม่เพิ่นก็เสียชีวิตแล้ว แต่ว่ามือนั้นยังยกอยู่
ยก
บ่แน่เป็นห้า
ค่ะ
ยกของสาวสาวดึงจั่งซี้นะ
ศูนย์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
สาวดึงกันจั่งซี้
หรือว่าสิล่างก็ได้
อ๋อ
ก็หลุดจากนี้
เนาะ
ค่ะ
ก็ยังกระแด่กระแด่อยู่จั่งซี้นะ
อ๋อรุดแล้วก็ยังยกอยู่
อื
แม่น
ก็ค่อยลงเรื่อยค่อยลง
ม
อ่ามิดๆๆๆไปเรื่อย
เรื่อย
โอ้ มือค่อยๆถอย
อืม
ลงไปเรื่อย
อืมค่ะ
อืม ค่ะ
ก็หายไปตัวหน้าตัวตา
หายไปตอนนั้น
ได้เอิ้นนำบ่
ไห้แล้วล่ะค่ะ
โอ
ให้นำ
ไห้
ผู้
้
นำ
ทางที่ไห้
อ๋อ
ไห้
ไห้เหลือตน
ไหลอยู่นำบ่คุณแม่
ไหล
โอ้ไห้จนไหลเลย
ไหลเลาะไหลลองเออ
เนาะ
ว่าว่าซอยบ่ได้
ว่าซอยบ่ได้เหลือตนเพิ่น
ค่ะ
อืม
ว่าช่วยย่าบ่ได้
หูเมื่อขึ้นมาจั่งมาคิดว่าฮ้วยเลากับแม่เลาไปม่วนไปงินอีหลีตั่วนี่ยกมือบายบายคือจั่งลาเรานั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุเพิ่นเก้าสิบสองปี
เออ
บ่แน่เดะยกขึ้นจั่งซี้ ห้านี่ ห้าเก้าสองก็ได้เดะ
เก้าเออ
แม่น
ค่ะค่ะ
เป็นไป
เนาะ
เพราะว่ายกมือ
ได้เป็นไปได้
ค่ะ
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 เพราะว่า
เป็นไปได้
เพราะว่าเพิ่นยกเนาะ แล้วก็ค่อยๆลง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 ไปเรื่อย
อืม เออเออเออ
ค่ะ
เป็นไปได้
คอยหมุนลงเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ตีนหยั่งตีนยึดนี่ก็หาคือกันเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ
เป็นไปได้
อืม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญถ้ามีโตสีสีดำบ่
ใส่สีดำ
ยาวปานใดโต
ไม้มันเป็นง่ามจั่งซี้นะแต่ว่าหม้อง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 อ่าหม้องง่ามสุดมันน่ะสุบสุบสุบขี้ตมอยู่ง่ามสุดมันน่ะสุบขี้ตมมันเป็นง่ามลักษณะจั่งซี้แต่ว่ามันสิมีมาจั่งซี้น้อยน้อย
อืม
หม้องมันมีส้นส้นสุบขี้ตมน่ะนะหม้องเหยียบยึดน่ะ
ค่ะเป็นตอใหม่เนาะ
ก็บ่ อ่าเป็นคือของงา
เป็นเหมาะพอดีซุปเขาตัวหันเลย
เออ ตรงนั้นเลย
ค่ะ
ยึดไว้
บ่ให้ตกลงไปเนาะ
อืมเพิ่นมาขึ้นมาเพิ่นก็หัวของเพิ่นหา
ตอนเพิ่
ค่ะ
หัว
นดึงน่ะเพิ่นหัว
หัวน่ะ
เพิ่นบ่อยากขึ้นเลย
ก็เทิงอยากขึ้นแหน่บ่อยากขึ้นแหน่น่ะล่ะแต่ว่าอยากไปหลายกว่า
อื
อืม
อืม
ม
เราดึงเพิ่นไว้จั่งซี้เพิ่นก็ยังมือเพิ่นก็ยังหลุดจั่งซี้อยู่นั่นนะเออ
อยากอยากเอาออก
ค่ะ
อ๋อ
อยากหลุดออก
อยากเอาออกเครื่องยิ้ม
ยิ้มเทิงหัวหัวเสียงดังเลยในหูนี่ว่า
อ๋อยังแว่วใส่ในหู
เออ ยังเป็นแว่วๆอยู่ว่าเสียงหัวของเรา
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็
ค่ะความฝันของคุณแม่ก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ค่ะมีส่ำนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
แม่
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะห้าห้าสี่ ห้าเก้าสอง ห้าศูนย์ค่ะอายุของย่าเพิ่นเก้าสิบสองปีค่ะท่านผู้ชมอายุของคุณแม่กองเองห้าสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะฝันเห็นผีย่าค่ะท่านผู้ชมดึงแขนลงน้ำเนาะค่ะเนาะบาดนี้ก่อนที่ย่าเพิ่นสิจมลงน้ำนี่มือข้างหนึ่งก็ยกขึ้นค่ะยกขึ้นก็ค่อยๆจมลงน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เลยตีเป็นตัวเลขห้าห้าสี่ ห้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้พิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ